รสชาติข้าวมื้อนี้มันแซ่บหลายเนาะ
ใช่แล้วเพื่อน นายเคยเห็นสัตว์กินไหมเพื่อน
อะอะไรสัตว์ๆนะ
เดี๋ยวฉันทำให้ดู วิธีกินกินแบบพวกสัตว์ วิธีกินแบบวัว วิธีกินแบบจระเข้ จระเข้นั้นมีพลังมาก
งับงับงับ
วิธีกินแบบจิ้งจก
มองหน้าอยู่นิ่งๆแล้วแดกแม่ง
วิธีกินแบบไดโนเสาร์ทีเร็ก วิธีกินแบบวาฬ
กูจะได้แดกดีๆไหมเนี่ย
วาฬนั้น อ้าปากแล้วทิ้งตัวลง กินแบบหนูใต้ดิน วิธีกินแบบจิงโจ้ จิงโจ้นั้น ชอบเอาอาหารเก็บใส่ในกระเป๋า ที่เหลือ
ช่างแม่ง
วิธีกินแบบนกฟลามิงโก้
จำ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 เข้าไว้
วิธีกินแบบแรด แรดนั้นทรงพลัง ก่อนที่จะกินต้องชนกันก่อน ขอขอบคุณช่องบ้าๆจาก MEM Thank you และกดติดตามกันด้วย